สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Aiw เองสะใภ้ Japan นะคะ หลังจากพักฟื้นผ่าคลอดนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องที่มาพักฟื้นนะคะ ทั้งหมด 6 เตียงนะคะ เป็นห้องรวม อันนี้วันที่ 2 ที่อยู่กับลูกเลย อันนี้จะเป็นตารางนะคะ การอยู่ด้วยกันกับเบบีนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิต 7 วันในโรงพยาบาล ใช้ชีวิต 7 วันในโรงพยาบาลนะคะ ก็ไม่ยากนะคะ ในการใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีที่มีความรู้พื้นฐานภาษาญี่ปุ่นอันน้อยนิดนะคะ พยาบาลนะคะ แล้วก็ผดุงครรภ์ทุกคนนะคะ มีความพยายามในการสื่อสารกับเราอย่างมาก รวมทั้งคุณหมอด้วย เขาก็จะมีการแปลโดยการผ่านเครื่องแปลนะคะ ดังนั้นไม่ต้องกังวลค่ะ ภาษากายก็สามารถช่วยเหลือเราได้นะคะ สำหรับกลางคืนนะคะ ก็ไม่ได้นอน ไม่ได้นอนเลย ก็เสียงร้องระงมแบบนี้ เหมือนลูกแมวเลยร้องแง้วแง้วแง้วตลอดทั้งคืนนะคะ ก็ไม่ได้นอนตลอด 7 คืนที่พักที่โรงพยาบาลนะคะ สำหรับผ่าคลอดเนาะ ถ้าคลอดธรรมชาติก็พักแค่ 5 คืนนะคะ ก็กลับบ้านได้เลย สำหรับอาหารนะคะ ก็จะมีป้ายบอกโภชนาการด้วย น่ารักมาก แล้วก็มีชื่อเราติดนะคะ อันนี้นมปั๊มนมของตัวเองครั้งแรก <laughs> ได้น้อยมากเลยค่ะ สำหรับช่วงบ่ายนะคะ ก็จะมีอาหารว่าง อันนี้ก็จะเป็นอาหารพิเศษค่ะ ถ้าครบ 5 วันแล้ว โรงพยาบาลก็จะมีอาหารสำหรับมื้อพิเศษให้นะคะ 1 มื้อ และอันนี้คือนมชงของโรงพยาบาลนะคะ วันสุดท้าย อันนี้ก็จะเป็นป้ายเตือนของพยาบาล อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วก็กลับบ้านได้ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่รู้จะซื้ออะไรเตรียมเพื่อลูกก็ทางโรงพยาบาลก็จะแจ้งให้ทราบ วันกลับกลับบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ